ครับผม วันนี้เฮาก็ไปปะเมนูเด็ดของครัวหน้าบ้านแหมแล้วนะครับ เป๋นเมนูอบไก่น้ำแห้งนะครับ เดือดในหม้อถ่านตี้เฮาตั้งเต๋าถ่านอยู่บุดบุดบุดเลยนะครับ น่ากิ๋นมากนะครับ เดี๋ยวเฮาจะปรุงรสแล้วก็จะใส่ต้นหอมผักชีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เฮาจะไปตั้งโต๊ะชิมกั๋นเลยนะครับผม ติดต๋ามเลยครับ
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen but the
ครัวหน้าบ้าน สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าใหม่หรือเก่านะครับ หรือว่าพี่น้องต่างแดนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ในส่วนของครัวหน้าบ้านนะครับ มีเมนูเด็ดมาอวด มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมแล้วก็รับชิมพร้อมกันเลยนะครับผม ขอเสนอเมนูแรกต้องยกให้ตากล้องเนาะ ตากล้องต้องเอากล้องมาซูมหน่อย เขาเรียกว่าอบไก่นะครับ อบไก่น้ำแห้งนะครับ ก็ทำแบบหอมมาก โขลกน้ำพริกเองนะครับ ใช้เครื่องพริกสูตรเหนือนะครับ ก็พอดีครัวหน้าบ้านใช้ไก่เป็นไก่ของอะไรนะ ไก่ของ CP นะครับ เพราะว่าจริงๆ ตั้งใจจะเอาไก่เหนียวนั่นแหละ แต่เวลามันจำกัด เพราะว่าครัวหน้าบ้านเลิกงานมา 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มนะครับ แต่ถ้าใช้ไก่บ้านหรือว่าไก่เหนียวนะครับ ก็จะยาวนะครับ ก็เวลามันก็จะยาวขึ้นนะ เลยใช้ไก่ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็เมนูเมืองๆ บ้านเรานี่มันจะคู่กันนะ ตำน้ำพริกน้ำปูนะครับ แล้วก็กินคู่กับหน่อต้มนะครับ อันนี้เมนูบ้านๆ เมืองๆ ของสูตรเหนือเลย รับรองว่าคู่กันเนี่ยอร่อยเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าผัดผักปังนะครับ ก็คือผักปัง ตอนเด็กๆ เลยมันอยู่แถวริมรั้วนะครับ ตอนเด็กๆ เราเอามาขยี้เล่นเป็นสี ออกเป็นม่วงๆ อะครับ ตอนจริงๆ ยอดของมันเนี่ยสามารถเอามาทำกินได้นะครับ บางคนเขาก็เอาไป เขาเรียกว่าอะไรอะ เจียว ก็คือเอาไปผัดๆ แล้วใส่เนื้อส้มลงไป แล้วก็ผัดๆๆ แล้วก็กินได้นะครับ แล้วมีน้ำขลุกขลิกนะครับ หรือว่าน้ำจะเยอะก็ไม่ แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะครับ วันนี้ครัวหน้าบ้านเลยลองเอามาผัดดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็ผัดก็คือผัดเปล่าๆ เลย ผัดใส่กระเทียม แล้วก็เอาพริกแห้งลงไปคั่วให้มันหอมนิดนึง แล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ โอเค ก่อนชิมช่วยให้หน่อยนะครับ โอเคครับผม มาชิมกันนะครับ <coughs> เวลาก็เริ่มจะดึกแล้วนะครับ เปิดเสียงพัดลมด้วย คงไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ครับผม ก็กินน้ำชาก่อนนิดนึงนะครับ ลืมบอกไป นี่ ผลไม้ประจำฤดูกาลนะครับ ที่หากินได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 20 บาทเองนะครับ ก็กินของถูกๆ กันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เนาะ มากินกับข้าวเลยแล้วกันนะ โอเคชวนเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะครับเดี๋ยวตากล้องก็จะมากินด้วยกันนะครับ ว้าวเปิดข้าวออกมาแล้ว คนละบ้านกินข้าวได้ประมาณแค่นี้นะครับเพราะว่ากินเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะก็หมอเขาห้ามแล้วนะครับผมห้ามกินเค็มกินหวาน กินเผ็ดแล้วนะครับเพราะว่า เพดานมันถึงแล้วนะครับมาชิมกันนะครับอยากจะชิมจริงๆผมอยากจะชิมนี่ก่อน น้ำพริกน้ำปูนะครับเพราะเป็นอาหารบ้านๆเมืองๆเป็นอาหารท้องถิ่นผมชอบกินมากนะครับแล้วก็มันต้องกินคู่กับเนี่ยหน่อไม้ คำโตๆคำใหญ่ๆหน่อไม้เนี่ย ว้าวมา นี่ครับผม หอมมาก แซ่บบอกให้ ขนาดพูดคำว่าแซ่บยังไม่ค่อยชัดเลยมาว่ามันแซ่บขนาดไหนนะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไร หน่อไม้เนี่ยผมบอกให้เลย ดูดิไม่น่ากินนะป้าเขาบอกว่าเขาต้มเองอร่อยมากหวาน หวานจริง อีหลีอีหลี ขออีก ขออีกที แซ่บครับผมเพื่อนๆจริงต้องข้าวเหนียวนะจริงๆข้าวเหนียว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากกินข้าวเหนียวเยอะนะครับเพราะหมอห้าม เอานี้ก็ บอกเลย อันนี้เก็บไว้ กินแค่สองอย่างนี้ก็อร่อยแล้วนะครับ จริงๆบอกว่าอร่อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขอชิมผมจะขอชิมในส่วนของไอ้นี่สักหน่อยนึง ผัดผักปังนะครับแต่เพื่อนๆภาคอีสานเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับว่าผักปัง บ้านผมเรียกว่าผักปังนั่นแหละ ตอนเด็กๆเราเล่นไปบิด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 ดูลูกของที่แก่ๆเป็นสีม่วงๆนะครับเล่นกัน มันจะลื่นๆนิดนึงนะครับ บอกได้คำเดียว ไม่ธรรมดาเอ๊ะไม่ธรรมดาจริงๆนะแต่ก็บอกเลย ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อารมณ์คล้ายๆผักกูดอ่ะ แต่อันเนี้ยมันจะหอมผักกูดเขาจะแบบ ป่าจ๋าไปเลยเป็นของป่าไปเลยนะครับแต่อันนี้เขาจะหอม โอ้เดี๋ยวตะกล้องกินตะกล้องก็รู้เองแหละไม่ต้องทำหน้าทำใจว่าหาว่าเราพูดไปเรื่อยอีกอ่ะ มันลื่นกว่าอารมณ์คล้ายๆผักกูด เนาะ มาถึงไฮไลท์ของงานของเรานะครับ จะบอกว่ามันก็เป็นคลิปประมาณสั้นๆนะครับครัวหน้าบ้านจัดชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ประมาณ 6-7 ชิ้นนะครับ เอาลงมาเลยนะครับเดี๋ยวขอตักน้ำราดหน่อย ว้าวน้ำราดของเขาเนี่ย จะบอกตรงๆนะ มีน้ำแร่ด้วยมีเงามันและครัวหน้าบ้านใส่ ในส่วนของกะทิเล็กน้อยนะครับเพื่อความกลมกล่อมเนาะ มา ชิ้นใหญ่ๆเลยธรรมดาเราจะทำชิ้นเล็กๆกันพอคำนะอันนี้ทำชิ้นใหญ่เลย ไม่มีใครกินกันกับตากล้องสองคนนะครับก็ทำชิ้นใหญ่ไม่มีใครแย่งนะครับ นี่ เมนูนี้ผมจะบอกว่า ถ้าใครกินแล้วไม่อร่อย ไปปรึกษาหมอเลยลิ้นไม่ดีแน่นอนนะครับ มาเอาแซ่บจริง ไม่ได้ขี้โม้นะครับ อ๋อโอ้ดิ เนื้อจัดจ้าแล้วก็ แล้วจะบอกว่า ถ้าเป็นเนื้อเงี้ย ไก่คือ ต้นทุนมันจะถูกกว่าไก่บ้านนะเพราะไก่บ้านมันจะตัวละประมาณถ้าเราจะมาทำหม้อหนึ่งอ่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ160 บาทขึ้นนะครับแต่นี่ได้ความนุ่ม แล้วก็รวดเร็วในการทำนะครับไม่ต้องรอนั่นนู่นนี่นั่นนะครับเพราะงั้นไม่เปื่อยสักที แต่บางท่านเขาก็มีสูตรนะมีสูตรในการทำนะครับ ก็คือบางทีเขามะละกอหรือว่าสับปะรดลงไปต้มด้วยแน่ อันนั้นก็เป็น สูตรของแต่ละท่าน อร่อย ซดน้ำที ซดน้ำตีนี่จะบอกว่าไม่ได้ซดธรรมดานะ เพราะว่าเราจะกินนี่ ซดนะฮะใช้มือด้วย ซดน้ำแล้วมีข่าอ่อนด้วยข่าอ่อนมากนะครับแต่กล้องไปขุดมาเราปลูกเองที่หน้าบ้านนะครับ ถ้าใครที่ติดตามคลิปของเราอยู่นะครับจะมี พืชผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านเล็กน้อยนะครับนี่ข่าอ่อนๆของเราปลูกเองเลย นี่กินผลิตภัณฑ์หรือว่ากิน น้ำพักน้ำแรงของตัวเองเลยนะเนี่ย ข่าอ่อนหอม กัดแล้วขึ้นจมูก กลิ่นหอมมาก เอาเดี๋ยวน้ำชาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะปิดคลิปกันสั้นๆแล้วนะครับสำหรับน้ำชา โอเคสำหรับน้ำชาเรียบร้อยเราก็จะ มาชิมอันนี้ต่ออีกนิดนึงอีกคำหนึ่งเราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับ เอาเนื้อจะ อ่ะโอเคคำใหญ่ๆตะกล้อง ป้า นุ่ม ไก่นุ่ม แล้วไก่พวกนี้มันจะไม่มีกระดูกนะครับ หลับตาแล้วลอง กัดดูนะครับ อร่อยมาก โอเคครับ ถึงเวลาปิดคลิปกันแล้วสั้นๆนะครับสำหรับคลิปทำเมนูอาหารนะครับเลิกงานมามันดึกนะครับ ก็ทำ นานพอสมควรอ่ะ2 ชั่วโมงกว่านะครับถ่ายคลิป กันนะครับแค่10 นาที15 นาทีก็ไม่ถึงนะครับโอเคแนะนำเมนูนะครับในส่วนของ อันนี้ก่อนดีกว่านะครับน้ำพริกน้ำปูนะครับคู่กับหน่อไม้ต้มนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นไอคู่กันอ่ะเขาเรียกเป็นชูเนี่ยนะครับส่วนเมนูนี้ก็คืออร่อยแน่นอนหอมมาก ลองไปทำดูผักปังนะครับถ้าเพื่อนๆ FC หรือว่าเพื่อนๆภาคอีสาน มีชื่อของมันช่วยบอกคนหน้าบ้านด้วยว่าภาคอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากจะบางที จะเรียกกลัวเรียกผิดเรียกถูกนะครับแต่ก็ อย่าว่ากันนะครับแต่ถ้าใครรู้จักชื่อของเขา ก็บอกผมหน่อยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเพราะว่าตากล้องเขาก็บอกว่าผักปังนั่นแหละ เขาบอกว่าแล้วภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรผักปังนั่นแหละแล้วภาคเหนือเรียกอะไรก็ผักปังนั่นแหละมันผักปังหมดเลยครับยังไงช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับโอเคเมนูสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นเมนู อบไก่หรือว่าแกงอ่อมไก่น้ำแห้งๆนะครับโอ้โหรสชาตินี่ผมบอกได้เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆมารับชมรับชิมด้วยกันอยากให้มาชิมด้วยกันเลยนะครับว่าผมไม่ได้ขี้โม้นะ แต่มันอร่อยจริงๆนะครับโอเคฝาก ยังไม่ได้กินนี่เลยเดี๋ยวค่อยกินนะครับก็มีเมนูในส่วนของผลไม้ท้องถิ่นช่วงนี้ลำไยเชียงใหม่ลำพูนเยอะมากนะครับราคาถูกโอเคขอฝาก1 2 3 3 เมนูที่ทำวันนี้ด้วยนะครับยังไงก็ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็ช่วยติดตามหน่อยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครั บ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the.